สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตตปุญญธิการัสสะสัมพันตรายะนิวาระนะสมัตถัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสีตายะนุพัญชนานุวหานะอตุตระมสัต มังคลานุภาเวนะฉันทัพนารังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสาปรมิตานุภาเวนะทัสสาอุปรามิตานุภาเวนะทัสสาปรมัตถปาระมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอินท อินทานุภาเวนะสลานุภาเวนะเสยธัมมานุภาเวนะจตุรสีติสะ ธัมมขาทั นุภาเวนะนวโลกุตระธัมมานุภาเวนะอัฏฐคิกมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมตันปฏิยานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัญจญาณานุภาเวนะทัสสพระญาณานุภาเวนะสัมพัยุต ญาณานุภาเวนะเมตตากรุณิกามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัต นัตตยัสสะระนานุภาเวนะตุนหังสัพพโลคะโสกุลปัทถ วะทุขะโทมนัสสุปยาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายปิวินัสสันตุสัมภะสังกัปปะตุนหังสมิชันตุทีคายุตาตันตุนหังโหตุสตาวัสสะชีเวนะสังมัคคิโกโหตุสัพพตา อากาสปัต วัตวนภูริคมา มหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสทธาตุมเหอนุรักขันตุภาวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสัทธาสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสติภวันตุเตนะขันตยักขาภูตานังปปะคะหะนิวรณาปริตัสสานุภาเวนะหันตลาเตสังอุปัทเว นักขะตยักขาภูตานังปปะคะหะนิวรณาปริตัสสานุภาเวนะหันตลาเตสังอุปัทเวนะขันตยักขาภูตานังปปะคะหะนิวรณาปริตัสสานุภาเวนะหันตลาเตสังอุปัทเว บทที่สิบหก ภันเตกรัตตคถาอตีตังนานวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตัมปะหินันตัง อัน ปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามนุภโลหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ บุคคลนั้นพึงเจริญ ธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัญเชวะกินจะมะตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรให้เสียให้เสียวันนี้ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสนะมัจจุนา เพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโต อาจิคเตมุ นีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคล ผู้มีปกอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน นั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ดอภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรา รังอนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนาติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณังธัมโมมหิมรณังอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ มเหหิเมปิยหินะมาเปหินะ มาภโววินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโมมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทา ยาโทภวิสามิ เราจะทำการอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวัมอัมเหหิ อภินหังปัญจเวคิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเทอญ บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาส วัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปินทิกันสะอาราเมตัตตะโขภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโว ติททันเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทะโวจะเมตยะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะพาหุลิกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมรทายะเอ กาทัสสานิสังสาปนิกังขากาตเมเอกาทัสสาสุขังปุสุปฏิสุขังปฏิพุทธาตินะปาปกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาละขันตินาสาอาคิวาทิสังวาสัทธังวากมติ ตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิทติอสุมุตโหกาลังกโรติอุตลิง อปวิ วิรินันโตพรหมะโลกูปโคโหติเมตยะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะพาหุลิกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริหิตายะสุสมารัฐา ยะอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขาอธิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติอธิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติอธิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติกติหากะเลหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติกติหากะเลหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติกติหากะเลหิทิ ทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติปัญจหากะเลหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติสัตตหากะเลหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติทะ ทัสสหากะเลหิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติกตะเหหิปัญจหากะเลหิอโนทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพปนาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพภูตาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพปุคลาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุอิเมหิปัญจกหากะเลหิอนุทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตหากะเลหิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติสัพ สัพพาอิทิโยอเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพปุริสาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพอริยะอเวลาอปยาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพอนาริยาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพเทวะอเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพมนุสสาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพวินิปติกาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุ อิเมหิสัตตกะเลหิอุทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติ อิเมหิทัสสหากะเลหิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรถิมายะทิ สายสัตตาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพปจิมายะทิสายสัตตาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายสัตตาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายสัตตาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพปุรถิมายะอนุทิสายสัตตาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพปจิมายะอนุทิสายสัตตาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายสัตตาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายสัตตาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพหิติมายะทิสายสัตตาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายสัตตาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพปุรถิมายายะทิสายปานาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายปานาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายปานาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพทักขินายะ ทิสายะปานาเวรายาปัจจานิคาสุขีตนังไปหารันตุสพเพปุรติมายานุทิสายะปานาเวรายาปัจจานิคาสุขีตนังไปหารันตุสพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาเวรายาปัจจานิคาสุขีตนังไปหารันตุสพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาเวรายาปัจจานิคาสุขีตนังไปหารันตุสพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาเวรายาปัจจานิคาสุขีตนังไปหารันตุสพเพเหติมายาทิสายะปานาเวรายาปัจจานิคาสุขีตนังไปหารันตุสพเพอุปริมายาทิสายะปานาเวรายาปัจจานิคาสุขีตนังไปหารันตุสพเพปุรติมายาทิสายะภูตาเวรายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายะภูตาเวรายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสพเพอุตรายะทิสายะภูตาเวรายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสพเพทักขินายาทิสายะภูตาเวรายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสพเพปุรติมายะอนุทิสายะภูตาเวรายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาเวรายาปัจจานิคาสุขิตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวรายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาเวรายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพทิมายาทิสายะภูตาเวรายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะภูตาเวรายาปัจจาอนิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายะปุคลาเวรายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพ อุตรายะทิสายะปุคลาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปุคลาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพทิมายะทิสายะปุคลาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพอุป อุปริมายาทิสายะปุคลาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายะอัตตภวะปริยาปันนาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพปฏิมายาทิสายะอัตตภวะปริยาปันนาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายะอัตตภวะปริยาปันนาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะอัตตภวะปริยาปันนาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอัตตภวะปริยาปันนาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภวะปริยาปันนาอเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภวะปริยาปันนาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภวะปริยาปันนาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุ สัพเพทิมายาทิสายะอัตตภวะปริยาปันนาเวลายาปัจจานิคาสุขียตนังไปหารันตุสพเพอุปริมายาทิสายะอัตตภวะปริยาปันนาเวลายาปัจจานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพพาปุรติมายาทิสายะอิทิโยเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพพาปฏิมายาทิสายะอิทิโยเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพพาอุตรายาทิสายะอิติริ อิทิโยเวลายาปัจจานิคาสุขิยตนังไปหารันตุสัพพาทักขินายะทิสายะอิทิโยเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพพาปุรติมายะอนุทิสายะอิทิโยเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพพาปฏิมายะอนุทิสายะอิทิโยเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลายาปัจจา อนิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพพะเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวลายาปัจจานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพพะอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวลายาปัจจานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะปุริสาอเวลายาปัจจานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพ ปัจจิมายะทิสายะปุริสาเวลายาปัจจานิคาสุขีตนังไปหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายะปุริสาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพปัจจิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายะ ปุริสาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายะปุริสาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพปุริ อุปริมายาทิสายะปุริสาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายะอริยาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพปัจจิมายะทิสายะอริยาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายะอริยาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอริยาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพปัจจิมายะอนุทิสายะอริยาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะอนาริยาอเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพปัจจิมายะทิสายะอนาริยาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสัพเพเขติ ทักขินายะทิสายะอนาริยาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพปุรติมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพปฏิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลายาปัจจานิคาสุขิตังไปหารันตุสเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพทิมายะทิสายะอนาริยาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพอุปริ มายะอธิทิสายะอนาริยาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพปุรติมายะทิสายะเทวาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพปฏิมายะทิสายะเทวาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพอุตรายะทิสายะเทวาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพทักขินายะทิสายะเทวาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพปุรติมายะอนุทิสายะเทวาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพปฏิมายะอนุทิสายะเทวาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพ อุตรายะอนุทิสายะเทวาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพทิมายะทิสายะเทวาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพปุริมายะทิสายะเทวาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพปุรติมายะทิสายะมนุสาอเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพ ปัจฉิมายะทิสายะมนุสาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพอุตรายะทิสายะมนุสาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพทักขินายะทิสายะมนุสาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพปุรติมายะอนุทิสายะมนุสาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมะมนุสาอเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพทิมายะทิสายะมนุสาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพปริมายะทิสายะมนุสาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพปุรติมายะทิสายะวินิปติกาเวลายาปัจจานิคาสุขิตังไปหารันตุสเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปติกาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพอุตรายะทิสายะวินิปติกาเวลาอปยาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพทักขินายะทิสายะวินิปติกาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพปุรติมายานุทิสายะวินิปติกาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพเหติมายะทิสายะวินิปติกาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุสเพอุปริมายะทิสายะวินิปติกาเวลายาปัจจานิคาสุขิตนังไปหารันตุ อิเมหิทัสสากหากะเลหิทิสาพรณาเมตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตนังปีวรังวเชตวาอปีวะนายะอุปคตังวเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวเชตวาอปาริยาทาเนนะวิ เหสังวเชตวา วิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุขิโนสุขิตตาโหตุมาทุขิตตาติเมหิอัตถหากาเลหิสัพเพสัตตาเมตายาติเมตาตังธัมมังเจต ยติติ เจโตสัพพพยาปทะปะ นิยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจเจโตวิมุตติจติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาธรรมาวิหารภาวนา นิชิตา บทที่สิบเก้าเทวตาอุย ชนาคถาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัมเพปิปนิโนเอตภวตาจะอัมเหหิสัมพตังปุญญสัมปทังสพเพเทวมนุสสาเททันตุสัพพะสัมมติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทยะ สีลังรักขันตุสัพพทาภวานะพิรตาโหนตุขฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเตชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเตชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเตชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเตชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเตชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันตยังพระอรหันตนันตเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันตลัง อรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูปะหกสิบแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยศรีทุกท่าน สาธุ สาธุ สาธุ